แฟนๆ SD Want to say ครับวันนี้รถของผม neta V ครับครบ หนึ่ง เดือนพอดีวันนี้สมกรตั้งแต่รับรถมา เดือนเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะว่าวิ่งไปกี่กิโลแล้วครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกพันสามร้อยห้าสิบสาม กิโลครับนี่ครับ ก็ในระยะทางนี้นะครับก็เป็นระยะทางที่เซลล์ขับมาให้จากกรุงเทพด้วยนะครับถึง หาดใหญ่ผมไปรับรถที่หาดใหญ่ก็แล้วก็ผมก็ขับไปกลับกรุงเทพอีกรอบหนึ่ง มาครับท่านผู้ชมจะสรุปให้ฟังนะครับว่า หนึ่งเดือนเต็มๆวันนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับระยะทาง หกพันสามร้อยห้าสิบสาม กิโลครับคำถามแรกที่ทุกคนถามก็คือว่า ระยะทางที่ผมใช้ ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผม สิ้นเปลืองไอ้นี้ไอ้นี่คือเป็นคำถามยอดฮิตเลยที่ทุกคนจะต้องถามสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้านะครับว่า หมดค่าชาร์จแบตไปเท่าไหร่ หกพันสามร้อยห้าสิบสาม กิโล เดี๋ยวผม จะสรุปตัวเลขให้ดูนะครับว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับ
การใช้รถของผมครับ การเดินทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเดินทางจากจังหวัดสตูล ไปหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ เป็นส่วนใหญ่เลยแล้วก็จะมีทางการชาร์จทั้ง ดี ซี และก็ เอ ซี ซึ่งการชาร์จ เอ ซี จากหม้อ ที โอ ยู ตอนนี้บิลยังไม่มา ก็เลยยังไม่สามารถที่จะสรุปอะไรได้ตอนนี้ครับ
ส่วน คำถามต่อมาที่หลายคนถามก็คือว่า เจอข้อบกพร่องข้อเสียอะไรมันบ้างจากการใช้รถ Neta V ในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็มีฮะ ข้อที่ไม่ประทับใจของมันก็มีนะครับอย่างเช่นไฟ หน้าเริ่มจากไฟหน้าเลยก็คือไฟหน้าไม่สว่างนะครับก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็น ไฟ แอล อี ดี นะครับนะ อ่าอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือตัวโช้คนะครับ ผมไม่ดังยังไม่เคยสัมผัสโช้คเดิมของมันว่าเป็นอย่างไรนะเพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นของทาง dealer นะครับที่เขาแถม โช้คคายาบ้า Make in Japan มาให้ผมผมก็เลยให้เขาเปลี่ยนแล้วก็ใช้ โช้คคายาบ้านั้นมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแต่จากการใช้โช้คคายาบ้ามาอันนี้ประทับใจก็ยังไม่เจอ เอ่ออาการโยน ที่เขาว่าสักเท่าไหร่นะครับพูดถึงก็โอเคนะฮะรับได้นะครับ ทีนี้แต่ว่ามันมีตรงช่วงหน้านี้นะครับ ที่เป็นปัญหาสำหรับผมเลยผมอยากแก้มันเหลือเกินครับก็คือว่า ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยเวลาขึ้นทางขรุขระเนี่ยมันจะมีเสียงดังครุบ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 อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าตอนนี้ก็ยังดังอยู่แล้วก็เวลาขึ้นทางต่างระดับก็เช่นเดียวกันครับก็ได้ไปศึกษาพบว่ามีคนเขาไปทำการศึกษาแล้วพบว่าเป็น ไอที่บูช กันโคลงแล้วก็บูชพวงมาลัย ซึ่ง ผม ก็เลยอยากจะไปเปลี่ยน ก็ถ้าจะไปทำนี่ก็ต้องไปทำกับคนที่เขาเชี่ยวชาญ คนที่เขาค้นพบปัญหานี้จริงๆนะครับ ก็จะได้จบๆไปปัญหานี้ ซึ่งนัดเขาไว้แล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเจอเขาที่กรุงเทพ เพื่อให้เขาได้แก้ปัญหานี้ให้ผมนะฮะ อันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอนะ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเจอ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ค่อย ไม่ ไม่ ไม่ได้พูดถึงปัญหานี้นะ แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่ง เขาก็บอกว่า เขาก็เจอปัญหานี้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีรถหลายคันเข้าไปแก้เข้าไปทำ ทำให้พวงมาลัยเนี่ย มันนิ่งมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องเติมพวงมาลัยครับ อันนี้อาการที่ผมพูดถึงเนี่ย คือมันจะเป็นแบบนี้ครับ เวลา เอ่อ วิ่งรถด้วยความเร็วสูงๆ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรขึ้นไป มันจะมีอาการเหมือนกับชิงซ้ายชิงขวาที ซึ่งเราก็จะต้องแบบ control พวงมาลัย ควบคุมพวงมาลัยให้มันอยู่ ตลอดเวลา แล้วทำให้เรารู้สึกว่าในระยะทางไกลเนี่ย เราขับแล้วรู้สึกเมื่อย เหนื่อยกับการขับรถนะครับ เพราะเราต้องเกร็งแขน แล้วก็ control พวงมาลัยมันอยู่ตลอดเวลานะฮะ อันนี้ก็เราอยากไปแก้ครับนะ อยากไปแก้มาก เอ่อ ต่อมาตัวจอทุกอย่างนะที่รวมอยู่ในนี้ แหมมันขัดใจเหลือเกินครับ ก็คือมันใช้พวก ความบันเทิงเนี่ยไม่ได้เต็มที่ครับ ก็คือมันก็เล่นพวกเพลงได้ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ เอ่อ เหมือนกับเราอยากดูคนนั่งข้างเขาอยากดูมิวสิก อยากดู เอ่อ หนังอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันดูไม่ได้ อ่า ถ้าจะดูก็ต้องเชื่อมต่อด้วยสายครับ ต้องเป็นสายแท้นะ เนี่ยนะครับ ต้องเป็นสายแท้เท่านั้น นี่คือเป็นทริคเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปเอาสายที่ มันไม่ใช่สายแท้ หรือไม่ใช่สายอย่างดีมาต่อเนี่ย สายสัญญาณ การส่งสัญญาณ เอ่อ แชร์หน้าจอไปยังหน้าจอตรงกลางนี่นะครับ มันทำได้ไม่ดีครับ มันจะกระตุกครับ มันจะกระตุก แล้วมันก็จะดูไม่ลื่นไหลนะ อันนี้ก็แนะนำว่าให้ใช้สายที่ดีหรือสายแท้มัน มันก็จะส่งสัญญาณภาพและเสียงได้ดีนะครับ เอ่อ แต่ว่ามันก็ยังเป็นปัญหานะครับ เพราะเราต้องแชร์ลิงก์ไง มันเป็น mirror link นะครับ เราก็ต้องเปิดหน้าจอจากโทรศัพท์อยู่ เครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ เราก็ต้อง ต้องใช้เพื่อทำการแชร์ เราจะโทรศัพท์ อ่า หน้าจอมันก็ดับไป นี่แหละครับ ปัญหาครับ ดังนั้นผมก็เลยจะไปลงแอปครับ เพราะมีคนรับลงแอป ซึ่งมีหลายคนนะครับ อย่างเช่นคุณบีเบาะซิ่ง นี่ผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ไปหาเขาได้เลย ซึ่งเขาลงแอปมาให้หลายคันแล้ว แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนนะครับ ที่ช่วยลงแอปให้อยู่ก็ต้องขอพระคุณผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ ที่ช่วยลงแอปให้เราบรรดา เอ่อ เนสาวก neta V ทั้งหลายนะครับ ได้ เอ่อมี แอปพลิเคชันไว้ให้คนนั่งข้างเขาได้ดูไม่เหงากันนะฮะขอบคุณมากครับ นี่คือเดี๋ยวจะไปทำเช่นเดียวกันนะครับอ่าไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ต่อมาครับที่มัน ขัดใจก็คือครับอัตราการสิ้นเปลืองพลังงาน ซึ่ง มันทำไม่ได้ตามที่เขาบอกมานี่สิครับเขาบอกว่าชาร์จหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งได้สามร้อยแปดสิบสี่กิโล โอ้โหเอาเข้าจริงนะครับไม่ได้เป็นไปตามนั้นครับ ผมพฤติกรรมของผมที่ขับนะฮะนี่ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละคนด้วยนะ ส่วนตัวของผมเนี่ยผมขับได้แค่ สองร้อยกว่ากิโลเองครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่าก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมบางคนก็เคยทำได้ถึงสามร้อยนะเออเอาเข้าจริงเอาเข้าไปนะฮะ ก็ ผมว่าถ้าผมขับได้ ระยะทางถึงสามร้อยเนี่ยผมว่าคงจะอึดอัดน่าดูเพราะว่า มันต้องขับช้ามากจริงๆความเร็วน่าจะอยู่ที่ประมาณนักห้าสิบหกสิบ แล้วก็ตั้ง เอ่อโหมด คือโหมดโหมดปกติ จริงๆผมเคยทดลองแล้วนะครับโหมดปกติ กับ โหมดเอ่อสปอร์ตเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกันขึ้นอยู่กับการควบคุมความเร็วของเรามากกว่าถ้าเราใช้ความเร็วอยู่ในต่ำกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยยังไงก็ประหยัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกินหนึ่งร้อยขึ้นไปเนี่ยยังไงก็สิ้นเปลืองเป็นเรื่องปกติแล้วครับนะ นี่ก็คือเรื่องหนึ่งนะครับดังนั้น การจะใช้รถคันนี้ท่านจะต้อง ไปปรับพฤติกรรมหรือว่าจะต้องลองขับแล้วก็ ลองจำพฤติกรรมของตัวเองว่าตัวเองขับประมาณนี้ใช้โหมดนี้ ขับลักษณะนี้แล้วสไตล์ของตัวเองนี่จะขับได้เท่าไหร่ นะในการชาร์จหนึ่งครั้งและ ต้องคำนวณให้ได้ด้วยนะครับว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ท่านขับได้ระยะทางเท่าไหร่ซึ่งโดยคนทั่วไปนะครับเขาขับได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสามกิโลนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสามกิโลครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมขับไม่ถึงครับผมขับได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองกิโลกว่าๆสองประมาณสอง สองจุดสาม อ่าประมาณเนี้ย สองจุดสาม สองจุดสอง นะฮะ ก็แล้วแต่ละคนนะฮะอันนี้ตัวต่อไปเสียงแตรครับที่ค่อยไม่ไม่ค่อยค่อยชอบมากๆนะครับซึ่งผมทำได้ทำการแก้แล้วนะฮะตั้งแต่ออกรถมาเลยครับก็ให้ เซลล์เขาช่วยแก้ให้ก็คือเขาก็ไปเปลี่ยนไปติดตั้งกล่องเปลี่ยนเสียงแตรเวลาล็อกรถนะ เพราะรถคันนี้เวลาล็อกรถเนี่ยมันจะดังแป้นๆโอ้โห คือบางคนเรียกว่าเสียงแตรเรียกตีนนะครับ นะเพราะว่ามันจะทำให้รำคาญเพื่อนบ้านบ้างรำคาญคนที่อยู่ในบ้านเวลาเรากลับบ้านดึกๆนะครับหรือเราต้องการความเงียบเหมือนเวลาเราไปโรงพยาบาลเหมือนกันล็อกรถจอดรถในโรงพยาบาลล็อกรถโอ้โหเสียงสั่นสะเทือนรบกวนคนไข้เลยนะครับอันนี้ก็ ก็ไม่ดีฮะก็เลยต้องไปเปลี่ยนเนี่ยเรื่องสิ่งหนึ่งที่จะผมไปทำมาก็คือการติดตั้ง กล่องตัดเสียงแตรนั่นเองนะครับ ตัวต่อมาที่ไม่ชอบก็คืออุณหภูมิ รถคันนี้ครับ โอ้มัน ควบคุมอุณหภูมิได้ไม่แม่นเลยครับ เอ่อท่านผู้ชมครับรถคันนี้นะครับอุณหภูมิความเย็นที่เราตั้งได้สูงสุดความเย็นที่ตั้งได้สูงสุดนะคือยี่สิบสาม หากท่านผู้ชมปรับไปยี่สิบสี่เมื่อไหร่แล้วร้อนทันที เหมือนกับมันกลายเป็นฮีตเตอร์ทันทีนะครับนั่นแล้วยี่สิบสามเนี่ยโอ้โหมันหนาวมาก มันหนาวมากจริงๆเวลาขับตอนกลางคืน หรือเวลาฝนตกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขับตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆนี่ ก็ยี่สิบสามนี่เอาไม่อยู่แล้วครับบางคนก็บอกว่าปรับไปได้ต่ำสุดถึงสิบแปดองศา แทบจะเอาไม่อยู่ด้วยเช่นกัน ดังนั้นบางคนก็เลยไปติดกล่องควบคุมอุณหภูมิขึ้นมาเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะฮะอันนี้แต่ผมยังไม่ทำนะครับอันนี้ผมยังไม่ทำผมว่าถ้ามันหนาวมากก็นี่ หาเสื้อนะฮะมาใส่ หาถุงมืออ่ามาใส่ให้มันอบอุ่น มันก็พอจะแก้ได้ ส่วนคนโดยสารนะครับเวลาผมเดินทางไกลๆผมก็จะบอกให้เขาหนึ่งจะต้องเตรียมคือถุงเท้านะฮะถุงถุงเท้าติดรถเลยนะครับถุงมือติดรถเลยนะครับ แล้วก็เสื้อโค้ทเนี่ยครับเสื้อเสื้อกันหนาวเสื้อวอร์มเนี่ยติดรถไว้เลยครับ ส่วนผู้โดยสารผมจะบอกเลยว่า อุปกรณ์เหล่านี้ต้องมีและผ้าห่มอย่าลืมผ้าห่มก็ต้องมีครับเพราะว่ามันหนาวมากจริงๆหนาวมากจริงๆแล้วเราลดไม่ได้ด้วยพอปรับเป็นยี่สิบสี่เงี้ยมันก็เอ่อร้อนนะ นี่ยี่สิบสามนี่หนาวมากพอหนาวมากก็เกิดฝ้าอีกนะครับนี่ก็เป็นปัญหานะครับที่ผมอยากจะให้ทาง neta V นี่แก้มากๆนะครับในเรื่องนี้ เรื่องต่อไป เอ่อที่ไม่ชอบและและหลายคนไปทำเพิ่มเติมมาด้วยก็คือ กระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างไม่ได้พับไฟฟ้าครับยังเป็นพับมืออยู่ อันนี้เวลาล็อกรถเนี่ยนะครับเราก็อยากให้มันพับไฟฟ้าใช่ไหมครับ เพื่อว่าเวลาจอดจะได้มีพื้นที่คนก็ก็จะได้เดินเอ่ออยู่ข้างรถได้สะดวกไม่เบียดไม่ชนกระจกเรานั่นเอง อ่านี่จุดหนึ่งและหลายคนก็ไปทำเพิ่มมาเช่นเดียวกัน อีกจุดหนึ่งที่หลายคนไปทำเพิ่มมาแต่ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาของผมครับก็คือการที่ไปติดตั้ง เอ่อ kick sensor ที่ฝาท้ายนะครับ หรือว่าไปทำฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองครับ นะฝาท้ายฝาหลังนะครับ ไฟฟ้าและมี kick sensor ด้วย อันนี้ก็หลายคนไปทำมาแต่สำหรับผม ผมว่าไม่ใช่ปัญหาครับนะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากทำเลยอันนี้เดี๋ยวว่าผมจะทำเองก็คือ เอ่อเบาะครับเบาะด้านหลัง เวลาเราพับ มันไม่ได้แบนราบนะฮะ มันจะเป็น step เป็นเป็นเป็นขั้นอยู่นะครับ ส่วนที่พับเบาะนะนะมันจะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งอ่าไม่รู้ว่ากี่เซนผมยังไม่ได้วัดนะครับ แต่มันสูง เพราะฉะนั้นใครเวลานอนบนรถเนี่ย อาจจะต้องหาเบาะนะครับ หาเบาะมามาลงเพื่อให้ระนาบนี่มันเท่ากัน อ่าทีนี้หลายคนก็ ไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มอีกเช่นเดียวกัน ก็คือเป็นตัวอุปกรณ์รองบางคนก็ ไปซื้อยางอะไหล่อันนี้ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือไม่มียางอะไหล่นะครับ ไปซื้อยางอะไหล่มาแล้วก็ทำเป็นที่วางยางอะไหล่ ทีนี้พอวางยางอะไหล่ปุ๊บยางอะไหล่มันก็สูงระดับพอๆกับตอนที่เราพับเบาะแล้วก็หา อะไรมาหนุนหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะยกพื้นด้านหลังนี้ให้มันสูงขึ้นนิดนึงอ่านี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเดียวผมจะทำนะไอ้นี่ผมทำอยู่ ก็เร็วๆนี้ครับ อาจจะทำให้มันแบบราบเลยนะระนาบเดียวกันแล้ว เวลานอนเนี่ยมันก็จะได้นอนได้สบายนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะลองนอนในรถด้วยนะ <coughs> ส่วนอื่นๆ ก็ยังไม่เจออะไรนะครับ ส่วนหลายคนบางคนเขาบอกว่าเออพวงมาลัยเนี่ยนะครับ มันมีปัญหา เออมันไม่สามารถที่จะยก ขึ้นปรับระดับได้ และก็เบาะผู้ผู้ผู้ขับขี่ก็ไม่สามารถที่จะปรับได้เช่นเดียวกัน
ไอเนี่ยไฟเนี้ยครับผมก็เลยต้องไปซื้ออุปกรณ์มา มาเพิ่มเพื่อปิดแสง วงแหวนรอบไฟนี้นะครับ ไฟนี้มันก็จะเออนั่นได้เห็นไหมครับ มันเป็นระบบสัมผัส นี่ ทั้งสองดวงเลยนะครับ ระบบสัมผัส ซึ่งมันแยงตาครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับ
อีกจุดหนึ่งรถคันนี้ไม่มีไฟเพดานด้านหลังนะครับ อันนี้ผมก็เลยต้องไปซื้อเพิ่มมานะครับ ไฟเพดานด้านหลัง ซื้อเพิ่มมาติดตั้งเพิ่มครับ ก็มาดูข้อดีของรถคันนี้บ้างนะครับ หลังจากที่ใช้งานมาหนึ่งเดือนมีข้อดีอะไรบ้างแน่นอน ข้อดีข้อแรกเลยที่ตัดสินใจซื้อรถคันนี้ก็คือประหยัดนั่นเองครับ ผมใช้มา พฤติกรรมการประหยัดก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละคน การสิ้นเปลืองก็ไม่เท่ากัน เพราะสไตล์การขับของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน ของผมเนี่ย ถ้าเฉลี่ยต่อกิโลเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด สตางค์ ต่อกิโลเมตรครับ บางคนก็บอกว่าทำได้ถึง ห้าสิบ สตางค์ ต่อกิโลเมตร อันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ ความประหยัดนั่นเอง ข้อดีข้อที่สองครับก็คือ มันขึ้นเขาได้นะครับ ท่านผู้ชม ขึ้นเขาได้แบบไม่ต้องลุ้นด้วยนะฮะ ไม่เหมือนรถอีโคคาร์อะไรเงี้ยต้องลุ้นว่ามันไหวไม่ไหว แต่คันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ ไปขึ้นเขาได้แบบสบายมาก แล้วข้อดีอีกอย่างคือ เวลาตอนลงเขาครับ มันสามารถปั่นไฟคืนกลับมาให้ได้อีกด้วยครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องว่าขึ้นไปบนเขาแล้วพอไม่มีที่ชาร์จแบตแบตเหลือน้อยแล้วขาลง เอ้า เดี๋ยวแบตหมดมีปัญหาไม่เลยครับ เพราะขาลงท่านจะได้แบตคืนมาครับ นะ อันนี้คือข้อดีนะครับ ข้อดีข้อต่อไป มันเล็กกระทัดรัดดีมากครับ และ มันเล็กกระทัดรัดแบบไม่เชยนะครับ ทันสมัยรูปลักษณ์ภายนอกดูดีมาก อันนี้ขอชื่นชม ว่าเวลาเราขับไปเนี่ยก็มีคนหันมอง ว่าเออรถสวยจังนะยิ่งได้ใส่ชุดแต่งอะไรด้วยเนี่ย มันก็ดูดีครับ นี่คือข้อดีอ่ารูปทรงรูปลักษณ์นะครับ สวย ต่อข้อดีต่อมา ราคาครับ ราคาค่าตัวรถเนี่ยครับ ที่แบบว่ามันเอื้อมถึงได้ง่าย แค่ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะตอนผมซื้อ หลังจากนั้นผ่านไปสองอาทิตย์ เซลล์โทรมาบอกว่าพี่มันลดราคาอีกห้าหมื่นแล้วนะ เอา แต่ก็ยังชื่นใจมาหน่อยหนึ่งว่าเซลล์ก็บอกว่ามีโอกาสที่พี่จะได้ย้อนด้วยนะพี่อ๋อยิ่งดีใจใหญ่เลยครับนะ โอเค นั่นก็เป็นข้อดีคือคือราคาไม่แพงในในรถไฟฟ้ามาสมรรถนะขนาดนี้ รูปลักษณ์ขนาดนี้ ประหยัด ขนาดนี้เนี่ย ราคาเท่านี้เนี่ยผมถือว่า เอื้อมถึงนะครับ ผมก็ใช้วิธีการเอาค่าน้ำมันรถคันเก่าของผมแล้วครับโตโยต้าวีโก้แชมป์ มาผ่อนรถคันนี้นั่นเองครับ เอาละข้อดีข้อต่อไปก็คือ อัตรากำลังครับ รถคันนี้เมื่อกี้พูดถึงการขึ้นเขาใช่ไหมในทางราบอัตรากำลังนี่ ไม่ได้ด้อยเลยนะครับ เวลาขับนี่โอ้โหหลังติดเบาะครับ เวลาเหยียบคันเร่งทีนึงเร่งแซงได้อย่างทันใจครับ แต่ว่ามันก็มีข้อด้อยตรงที่ว่า ความเร็ว ถ้าในโหมดปกติมันก็ได้ความเร็วแค่หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในโหมดสปอร์ตได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งผมว่ามันเพียงพอนะครับ มันเพียงพอแล้วครับ อ่า ข้อดีอื่นๆ อุปกรณ์แต่งรถหาง่ายครับ ในรถคันนี้ครับ หาไม่ยากเลยครับ มีเยอะแยะมากมายเลยในพวก Lazada Shopee ออนไลน์อะไรต่างๆนะครับ แต่ก็มีข้อด้อยติติงอยู่นิดนึงว่า เวลามันเสียมันชนหรือว่ามันต้องซ่อมเนี่ยนะครับ อะไรบางชิ้นหายากครับ ต้องรออะไรนานครับ อ่าแต่ว่าถ้าเป็นพวกของแต่งรถ accessory นี่หาง่ายมากครับอ่าโอเค ถ้าสรุปแล้วคือผมประทับใจนะครับในรถคันนี้ครับ แล้วก็คิดว่าจะใช้มันต่อไปด้วย แล้วก็คิดไม่ผิดครับที่ซื้อมันมาใช้ครับ เพราะว่า มันได้ประโยชน์กับรถคันนี้มากมายเหลือเกินครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากใครสนใจก็ ลองทดลองดูก่อนก็ได้นะครับ หาข้อมูลเยอะๆครับ แล้วท่านก็จะได้ทราบข้อมูลในทั้งในข้อดีและก็ข้อเสียของรถคันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ SD Want to say ครับ